เมื่อลูกชายคนเล็กอยากกินมาม่าเกาหลี อันนี้เป็นครั้งแรกของเราสองคนแม่ลูกเลยนะคะ พอดีเพื่อนมาบ้านแล้วเอามาฝากขอบคุณมากนะคะ เคยเห็นเพื่อนๆบอกนะคะว่ามันเผ็ดมาก แต่เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้แบ่งให้ลูกชายนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขากินไม่เยอะ ก็จะมีเบคอนแล้วก็มีไข่ลวก จับตาดูกันให้ชัดๆนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
Inte på.
Ah! Nu fick jag ögat!
ค่ะ ไม่รู้กินยังไงนะ กับบ้านไหนเขากินแล้วก็เอาใช้ช้อนนะ
Kom. Kom med.
เอ้ย พริกเข้าตาค่ะงานงอกเลย
ไหวไหม ฮะ
กินที่ปากแต่เผ็ดที่ตาเอ๊ะยังไง
กลัวเด้
การกิน
Jättestarkt.
มาม่าเนี่ย อันตรายนะคะ มีผลอาจทำให้ตาบอดได้
Du fått bara liten, du fått alltid. Ja, Tvätta.
ดูตัวอย่างเคสนี้เป็นต้น
Skoja.
พามาล้าง หายแล้วค่ะ กลับมากินต่อได้ Kladdigt. Ah, ät upp. Ta den nära, kom. Lite nära. Så. เฮ้ยไหวไหม เผ็ด เอาแชตตาสวอร่อยไหม
Va?
อร่อยไหม เดี๋ยวก่อน
Ja.
ขอบคุณครับป้านางก่อนขอบ
Taco Cup.
<laughs> ป้านางซื้อมาให้ ขอบคุณครับ แต่มอมแม่มัมมาสมหออะไรไปเฮ็ดนั่นได้มิสเตอร์แบล็กมัมมาสมเชิญติโรส
Det här.
อ๋อ อ๋อ
Det är jättestarkt.
<laughs> ฟินเอนทิลตัดกันเลย
Ja, då vill jag ha det.
ก็ใช้ช้อนสิคันทอเครียดดำแต่ซิสตาว่า